คนละครึ่งรอบใหม่ชงครม.เคาะเยียวยาลงทะเบียนพฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิดรอบใหม่ที่รัฐบาลเตรียมเข้าหารือกันเพื่อที่จะเคาะออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยงานเศรษฐกิจคณะที่ปรึกษาเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดระลอกสามเพื่อเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพรุ่งนี้วันที่ห้าพฤษภาคม แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้สอบถามถึงความคืบหน้าของการออกมาตรการในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการมอบหมายให้สสช.และกระทรวงการคลังทำมาตรการมาเสนอ โดยนายกรัฐมนตรีต้องการเร่งให้ประกาศมาตรการให้ประชาชนได้ทราบเพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจกับความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้นจึงให้มีการนำชุดมาตรการที่จะออกมาเป็นหลักการเบื้องต้นเสนอให้กับครม.พิจารณาก่อนทั้งนี้หน่วยงานเศรษฐกิจได้ให้ข้อมูลกับนายกรัฐมนตรีว่ามาตรการเยียวยาประชาชนยังต้องใช้เวลาในการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางเศรษฐกิจอย่างรอบด้านเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเนื่องจากการระบาดในครั้งนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักและมีความรุนแรงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างจึงต้องดูว่าวงเงินที่จะใช้เยียวยาเท่าไหร่จึงจะเพียงพอและเหมาะสมสำหรับมาตรการที่สามารถดำเนินการได้เลยคือมาตรการคนละครึ่งเฟสสามซึ่งใช้วงเงินประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งกระทรวงการคลังได้ส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ที่มีสสช.เป็นประธานแล้วคาดว่ารายละเอียดของโครงการนี้จะมีการพิจารณาและนำเข้าสู่การประชุมของครม.ในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมนี้รวมทั้งเปิดลงทะเบียนในเดือนพฤษภาคมนี้และมีผลในเดือนมิถุนายนนี้โดยมาตรการที่ดำเนินการจะช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจช่วยเหลือร้านค้ารายย่อยได้หลังจากมาตรการเศรษฐกิจที่ออกมาก่อนหน้านี้ทยอยหมดลงในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามมีแนวความคิดให้เลื่อนโครงการออกไปในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมหลังจากที่สบคประกาศขอให้มีการงดการเดินทางในหลายพื้นที่เพื่อจำกัดการแพร่ระบาดของโรคซึ่งการเลื่อนระยะเวลาโครงการเที่ยวด้วยกันจากเดิมที่ให้สิทธิ์เราจองสองล้านสิทธิ์เริ่มต้นในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ทางนี้คาดว่าจะให้เริ่มลงทะเบียนใหม่ในเดือนมิถุนายนและขยายระยะเวลาในการสิ้นสุดโครงการไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีและคณะที่ปรึกษาเศรษฐกิจได้พิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันทั้งในส่วนของมาตรการด้านการเงินผ่านการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคและการออกพรกด้านการเงินต่างๆที่ดำเนินการอยู่ รวมถึงมาตรการด้านภาษีทั้งการลดภาษีและขยายกำหนดเวลาต่างๆอีกทั้งมาตรการด้านการคลังผ่านโครงการเยียวยาและมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อต่างๆซึ่งมีทั้งโครงการที่ดำเนินการเสร็จแล้วเช่นโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่งและสองโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการที่ยังดำเนินการอยู่เช่นโครงการเราชนะทั้งนี้นายกย้ำความจำเป็นที่ต้องพิจารณามาตรการที่จะออกมาใหม่ในรอบนี้ให้รวดเร็วและมีความรอบคอบโดยมาตรการใดที่พร้อมให้ดำเนินการทันทีและนายกรัฐมนตรีขอให้หน่วยงานต้นสังกัดนำเสนอเข้าครม.พิจารณาในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้และจะมอบให้กับนายสุพัฒน์พงษ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้แถลงหลังจากประชุมครม.เสร็จแล้ว นายกกล่าวในที่ประชุมว่ามาตรการอะไรที่ทำได้เลยก็ให้เสนอเข้ามาให้กับครม.ในวันพุธนี้พิจารณาให้ทันทีมาตรการอะไรที่ยังทำไม่ได้ทันทีก็ให้เสนอเข้ามาเป็นหลักการเพื่อที่จะได้ประกาศให้กับประชาชนเห็นว่ารัฐบาลได้มีการเตรียมมาตรการต่างๆเตรียมพร้อมไว้แล้วนายอนุชากล่าว ทั้งนี้การระบาดของโรคโควิดในรอบล่าสุดนี้ได้กระจายไปทั่วประเทศและมีผลกระทบในวงกว้างกว่ารอบที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติมเพื่อดูแลและเยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วนและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็วโดยจะพิจารณามาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันทีเช่นมาตรการด้านการเงินมาตรการด้านสินเชื่อมาตรการการพักชำระหนี้รวมถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับและนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดที่คณะรัฐมนตรีเตรียมจะหารือกันในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนี้เพื่อออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนหลังจากที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดล่าสุดถ้ามาตรการไหนชัดเจนอย่างไรทาง FanFirst Channel จะรีบนำมาบอกกล่าวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ